ต้องส่องดูก่อน
สวัสดีค่ะ
อาจจะมีกล้องส่อง
มันมีกล้องครับเป็นกล้องงู
วันนี้พี่รุ่งเมาท์มอยนิดนึงค่ะ
คือมันจะเข้าได้
จริงๆแล้วอยู่ในระหว่างที่พี่รุ่งกำลังเดินทางนะคะ
ทางซอกงูกับ ข้างๆของเคสตกลงมาเขาจะเอาพัดลมออกแล้วก็เลื้อยเข้าไปก็จะเห็นพอดี
วันนี้มีคิว ถอดล้างอาถรรพ์คุณไสยให้น้องๆ3ท่าน
ก็เลยถ้าเกิดมัน
นะคะ นัดกันช่วงบ่าย
อึดมากน่าจะเปิดน้ำก่อน
แต่พอดีว่า
ยังไม่
ในระหว่างเดินทางก็จะมีอุปสรรคนิดนึง
ยังต้องใช้งาน
จริงๆมันมี
<laughs> พอดีรถพี่รุ่งมีปัญหานิดหน่อยพี่รุ่งก็เลย
ไอ้ล้างแบบไม่ถอดมันก็มีไอ้หัวงูที่มันเข้าไปมันก็เป็นหัวฉีดด้วยไงครับ
แวะศูนย์ค่ะตอนนี้กำลังอยู่ที่ศูนย์รถช่างกำลัง
แต่มันจะไม่แรงถึงขนาดทะลุ
แก้ไข
ไม่ค่อยได้ใช้
ไฟที่โชว์ให้ก็เลยมา
เห็นน้องชายเขาบอกไม่ค่อยได้ใช้รถมันจอดทิ้งไว้
มีเวลาเล็กน้อย
ก็เลย
ขาย
มาเช็คก่อน
มาเล่าสู่กันฟังนะคะ
ขาย
เมื่อคืนพี่รุ่งก็ได้ช่วยน้องที่เคยช่วยเหลือกันไป
เขา
อะไรอะไร
อยู่ประเทศออสเตรเลียนะคะ
เปลี่ยนเป็นเงินได้ขาย
น้องโทรมาประมาณเกือบเที่ยงคืนของน้องแล้วแหละ
แต่ก่อนผมก็บ้าผมว่ารถนี่แหละหลังๆนี่
ซึ่งมันจะประมาณเกือบ2ทุ่ม
เอาไว้ที่พอใช้
2ทุ่มบ้านเรา
เขาอยู่ที่เลยแล้วก็พอดีไป
นะคะ บอกว่าพี่ช่วยหน่อย
ย้ายที่
โดน
ทำงานไปอยู่เชียงใหม่
คนที่ทำคุณไสยเนี่ย
ก็เอาไป 3 คันไปอยู่เชียงใหม่
เป็นอดีตภรรยาแล้วก็ลูกๆของเขา
อันนี้จอดไว้ที่เลยสองคันพอดี ผมมีธุระต้องใช้รถก็เลยเอ้า
ของสามีน้อง
อีกคันนึงมันมีปัญหาก็เลยเอาถอดขึ้นมาก่อนเร็ว
นะคะ ก็ ทำโดยการที่
จะเปลี่ยนรถเปลี่ยนอะไรพวกเนี้ย
เขามีวิชาพี่รุ่งเคยเล่าในรายการคืนเผา
บอกเอาไปเลยสองคันไหนก็ เลยสองคัน หมดแรงเลือกรถดีเซลมา
นะคะ ขออภัยค่ะ
แต่สปอร์ตมันดีช่วงล่างมันดี
มีอุปสรรคนิดหนึ่งเพราะวันนี้ไม่ได้อุปกรณ์อะไรมา
ช่วงล่าง
สลับใช้ว่า
จะค่อนข้างติดขัดนิดหน่อย
มัน ดีพอรถมันใช้ไม่ไหว
จ้ะ น้องก็ให้ช่วยเป่าให้สามีน้องซึ่ง
พอไปอยู่นู้นเอาไปสามคันแล้วพอใช้งานที่มีสองคนนายเขากับแฟน
หลับเหมือนแบบ หลับไม่มีสติอะไรเลยประมาณนี้
จะเอาไปอยู่นู่นสามไปหมุนเวียนกันขับเลย
ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่รุ่งช่วยเป่าให้
อยู่นี่ก็จอดเลยบอกมีคนใช้อยู่คนเดียวที่อยู่ที่บ้าน
ชั่วคราวให้คลี่คลายก่อนเพราะน้องบอกว่าทานอาหารที่เขาเข้ามา
บอกเลือกมาเลยนะ
เนี่ยเพิ่งเอามาเนี่ยเพิ่งใช้
หาพ่อของเขา แล้วเขา
สองสามวันเนี้ย
มาร่วมทานอาหารเย็นด้วย
ก็เลยมาเช็คดูหน่อยว่า
ซึ่งวันนั้นน้องทำสลัด
เผื่อมีอะไรเออ ดีไฟหน้ามันติ๊กเนี่ยแผงน้ำปั่นไฟมันดับไปบางช่อง
แล้วกำลังตักอาหารอยู่ ลูกของน้องอ่ะที่
อ๋อ
เคยทำคุณไสยแล้วเขาเรียนวิชาของ
คือขับกลางคืนมันก็ไม่ ความเร็วกับไอ้
ไอ้หลอดส่อง
ฮังการี
รอบ
ศาสตร์พ่อมด
ไอ้หลอดส่องสว่าง
มนต์ดำนะคะ
มันหลุดมันขาด
เขาก็
นี่ไงฮะ
ก็เลย
ทำปากขมบหูแล้วก็เป่าลงไป
มีโอกาส
เพราะรุ่นนี้มันยังเป็นไมค์เข็มอยู่
ในถาดอาหาร ที่กำลังจะแบ่ง
ว่าเป็นรุ่นผมนี่มันเป็น
ให้ทุกๆคนทานเขาก็มากับเพื่อนเขานะคะ
หน้าจอ TFT แล้ว
ก็ลองให้มาเช็คดูหน่อยถ้ามันมีพอ
น้องคนนี้อายุประมาณ 14-15
ซ่อมแค่ได้ขับกลางคืน
คนที่ทำเนี่ยค่ะ
จริงๆไอ้รุ่นนี้มันซ่อมง่าย
แม่ของเขาอ่ะให้น้องไปฝึกวิชาตั้งแต่อายุประมาณ 10ขวบ
ถ้าจอ TFT ซ่อมยาก รุ่นใหม่ๆนี่รถยิ่งไฮเทคยิ่งจุกจิกครับ
ครับ
ซึ่ง เด็กคนนี้ถ้าโตไปอันตรายมาก
แต่บอกว่าน่าจะเป็นตัวหลอดมันอาจจะ
เพราะว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะเจตนา
ขาดในบาง
ใช่
ฆ่า
หลอดบางอะไร
ฮะ
คนคือ
พวกนี้
แต่มัน
ทำให้น้องเกือบตายหลายครั้ง
ต้อง
แล้วก็ทำให้ลูกน้องเกือบตายหลายครั้ง
มีน็อตแต่มันดึงเป็นเบ้าโป๊ะออกมาแล้วก็ดึงตูดเปลี่ยน
แล้วพี่ลุงก็ช่วย
ทีนี้
เข้าไป
น้องมาได้โดยที่
ช่องกลางมันเป็น เกี่ยวกับเรื่องเกจความร้อน
เราใช้พุทธคุณในการช่วยนะคะ
น้ำมันแล้วก็เป็นดิจิตอลด้วยบอกระบบไอ้
แล้วเมื่อคืนการช่วยเหลือก็เป็นไปด้วยดีค่ะ
วัตต่างๆไอ้ตรงช่องกลางใช้ได้แต่ซ้ายขวาเลยรอบกับความเร็วเนี่ยมันมืดไปหน่อย
ราบรื่น แล้วสามีน้องจากที่แบบ นอนแบบหม ดอะไรทุกอย่างแล้วแบบ
แต่จริงก็ไม่มีผลหรอก
ไม่มีผล
เหมือน
ดีว่าช่องกลาง
แล้วครับ
วิญญาณออกจากร่าง
ยังพอเห็นอยู่ไอ้เกจความร้อน
ก็โอเค
ตัวสำคัญเนี่ยเกียร์
กับน้ำมัน
รู้สึกตัวได้
สำคัญ
ก็เลยบอก
แต่ก็บอกลองซ่อมดูถ้าเกิดว่า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้ายังไง
ซ่อมได้ก็ซ่อมเลย
เดี๋ยวเจอกันหลังจากวันที่พี่รุ่งเดินทางวันนี้ก็คุยกันได้ในช่วงวันที
มันซ่อมได้อยู่แล้วแหละแค่ มันจะ มันจะซ่อมให้ไหม ส่วนมากไหมมัน่จะเปลี่ยน
11 ถึง 14 มี
จะเปลี่ยนแทน
นี่พี่
อะไรก็โทรหาปรึกษาพี่รุ่งได้ตลอดพี่รุ่ง standby ก็บอกน้องไปแบบนี้
เดี๋ยวลองดูถ้าเขาจะตีว่าเท่าไหร่
วันนี้เมื่อวานนี้ผมเพิ่งไปเปลี่ยน
นะคะ แล้ววันนี้พี่รุ่งเองก็มีนัด
น้ำยาหม้อน้ำมากับเปลี่ยน แล้วผ่านน้ำเรือน
สำหรับน้องๆอีก3ท่านที่จะถอดคุณไสยกันนะคะ
เมื่อเช้ามาจอดที่บ้านว่าจะผมเข้ากรุงเทพต่อ
ก็
เปิดฝาหม้อน้ำมา
น้องกำลังรอพี่รุ่งอยู่เตรียมการรอบอกใจจดใจจ่อมา 3-4 วันแล้วค่ะพี่รุ่ง
ฝาข้างบนขึ้นไอ้ฝาข้างล่างแม่งคา
ซึ่งนัดหมายกันไว้อะสำหรับน้องคนหนึ่งก็
แม่งขาดคา
ในช่วงต้นสัปดาห์นะคะแต่พี่รุ่งพอดีมีคิวเดินทางไปวันนี้ก็เลย
ผมก็ ไม่ได้เปลี่ยน ฝาติดรถแต่
ได้คิวกันวันนี้
ผมไปเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำแต่คือฟอร์ดที่นี่กับฟอร์ดอุตรดิตถ์เจ้าของเดียวกัน
คนแรกเนี่ยน่าสงสารมาก ลูกสาวน้องโดน
แต่บ้านผมอยู่ชาติการผมไปอุตรดิตถ์ใกล้กว่า
ลูกสาวน้องโดนจากการ ที่
ผมก็เลยไปทำมาเมื่อวานเนี่ย
เด็กอะเพื่อน ที่โรงเรียน
เพราะเมื่อเช้าออกมาก่อนจะติดเครื่องผมก็เอาหมุนออกดู
เขาเรียกว่าอะไรอะ
หมุน น้ำยาหม้อน้ำใหม่ก็หมุนออกดูแม่งฝาข้างบนขึ้น
ชอบผู้ชายคนเดียวกัน แล้วก็กลั่นแกล้งน้องสารพัด
แต่ฝาข้างล่างไม่ขึ้นคาอยู่ตรงนั้นเอาตกใจ
แล้วน้องก็คงไปพูดประมาณว่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่า
เอานี้ปึ๊บเอาไม่ขึ้นเว้ย ก็ปิดสตาร์ทเครื่องมาก็โทรหาอุตรดิตถ์เฮียฝาหม้อน้ำมีปัญหานะ
มีปัญหากับเพื่อนคนนี้ แล้วพี่รุ่งอะดันมาเห็น
อ๋ออย่างนั้นเฮียต้องเข้าไปเปลี่ยนเลยครับ
พอดีน้องที่ปรึกษาพี่รุ่งอะ
เอ้ยจะเข้ากรุงเทพเข้าไปเปลี่ยนศูนย์พิโลกเอาเนี่ยจะเคลมให้ไหมเนี่ยคุณรับประกันงานช่าง6 เดือน
มา เป็นลูกดวงพี่รุ่งมาหลายเดือนแล้วค่ะแล้วพอน้องก็มีศรัทธาแล้วก็เริ่มฝึกปฏิบัติตามที่พี่รุ่งแนะนำมาพอสมควรแล้ว
พอดีเราเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำไม่ได้เปลี่ยนฝาเลยครับ มึงก็พูดไป
ฝึกปฏิบัติตามสายที่เราแนะนำไปแล้วก็
ขึ้นอยู่กับเรามันไม่ทำแต่ มึงทำเมื่อวานพังเลยอย่างเงี้ย
ให้ภาวนาพระคาถาของหลวงพ่อในการช่วยเหลือนะคะ
ไม่เป็นไร 200 กว่าบาท
ในการช่วยเหลือตัวเอง
เนี่ย
ในการป้องกันที่จะโดนเติมซ้ำซึ่งครอบครัวของน้องเนี่ย
ขาดนะพี่แล้ว ไอ้ตัวฝาข้างบนกับไอ้ตัวที่อุดข้างล่างเนี่ย
โดนมาตั้งแต่น้องเริ่มท้องแล้ว
ปกติมันขึ้นมาด้วยกันไอ้นี่
อันนี้พี่รุ่งก็เคยเล่าไว้ในรายการเหมือนกันนะคะ
ฝาบนขึ้นไอ้ตัวนั้นมันขาดคาเขาบอกเฮียงัดออกได้ไหม
มันสื่อว่าต้องการ
เสร็จแล้ว
โอ้โห
คนที่
แล้วผมจะเข้ากรุงเทพด้วย
ทำลูกสาวคราวเนี้ยคือน่าจะเป็นคุณพ่อของเด็กไม่น่าจะพี่รุ่งเห็นภาพแบบนั้น
ยังดีว่ามาแต่เราเป็นคนที่เช็ครถก่อนจะสตาร์ทไงครับ
คุณพ่อของเด็กคนเนี้ยเพิ่งฝึกเรียน
อันนี้ก็คือมาทำรายการเรื่องฝาหม้อน้ำอย่างเดียว
วิชา
เนี่ยฮะมาถึงก็
ยังไม่แก่กล้าเท่าไหร่ พี่รุ
เปลี่ยนฝาหม้อน้ำเปลี่ยนเสร็จแล้วไอ้นี่พอดีผมสั่งของจาก
้งก็ไม่ได้ปรามาสไม่ได้ ไปลบหลู่เขานะ แต่
ของจะไปฝากน้องไงฮะ
จริงๆเราจะช่วยเลยก็ได้แต่ว่าก็ต้องให้น้องยกขันครูก็ต้องไหว้ครูเราถึงจะช่วยได้ซึ่งน้องเองก็เข้าใจ
อันนี้รอแก๊ปให้เขามาส่งขี้เกียจเข้าไป ขนาดมอไซค์มาส่งมันยังบอกว่ารถติด โอ้โหเข้าพิโลกตอนนี้ก็งามไส้แล้ว
นะคะ ตรงนี้
เช้าออกมา
แล้วอีกท่านหนึ่งเนี่ยโดนเพื่อนที่สนิทมากสนิทกันมาก
ผมบอก เข้าไป แต่วิ่งเส้นหลักนะไม่ได้เข้าในเมือง
ทำน้องมา
ไม่ได้เข้าในเมือง
เป็น 10 ปีแล้วค่ะแล้วจนน้อง
ยิ่งถ้าเกิน ตำรวจตั้งด่านตรงเรือนแพนี่ก็อีกแล้ว
ครอบครัวแตกแยก
โอ้โหแล้วคิดแกตั้งด่านแล้วรถติดทีนึงครึ่งกิโล
มีสามีก็ต้องเลิกกัน งานก็ต้องออก ทุกสิ่งทุกอย่างคือซ้ำเติมชีวิตน้องมากเลยก็เลยพอดีน้อง
ส่วนใหญ่เขาจะตั้งตอนเที่ยง
โอ้โหเอาลงมาเขามากไม่ได้
ได้รับการแนะนำจากเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ
ผมใช้งานประจำนะจะตั้งตอนเที่ยง ออกมากินข้าวเลยเจอ
บอกว่าให้ฟังพี่คนนี้ดู
ขนาด
แล้วก็ส่งเรื่องราวที่พี่รุ่งมาเล่าในรายการแล้วก็ส่งให้น้องฟังน้องก็เลยติดต่อพี่รุ่งเข้ามา
พรรคพวกทำงานอยู่จราจรยัง early ออกเลย เบื่อ ไม่ไหว
มาเช็คก่อน ดูดวงก่อน เสร็จแล้วก็ น้องถามว่าหนูต้องทำไงบ้าง ก็เลยบอกว่าคนที่โดนของโดนอาถรรพ์เนี่ย ยังไงก็ต้องถอดถอนค่ะ ถ้าไม่ถอดถอนยังไงมันก็อยู่ในตัวของเรานั่นแหละ
รถฟอร์ดมันดีฮะแต่ว่า
แล้วมันก็ทำให้ชีวิตหนูมัวหมองตกต่ำไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ทำให้เรา
มันดูแลจุกจิก
มีอย่างหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานตัวที่จะช่วยพยุง
เพราะว่ามันออกแบบมาเป็นรถเมืองหนาว พอมาใช้บ้านเราเนี่ย
ให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ แต่ถามว่าของที่เขาทำเข้ามาน่ะหลุด
เราต้องปรับพอสมควรอ่ะ
คือ
ไหม
ผม อันนี้ส้ม
เขาทำเข้ามาด้วยฌานสมาบัติแล้วมันเป็นของที่
ตัวนี้ตัวสำรองใช้ ทีนี้เคยเอารถของน้องชายอะมาใช้อยู่
น้องอาจจะกินเข้าไปเพราะด้วยความที่รักสนิทกับเพื่อนคนนี้มากนะคะ
ตอนแรกจะไปผ่อนก็เลยต้อง
ใช้ชีวิตร่วมกันโดยที่น้องไม่มีความระแวงเลย
กดตัวไหนไม่รู้อะ
แล้วเขาก็อยู่ในคราบของคนบุญด้วยอันนี้อันตรายมาก
จำว่าเปลี่ยน ใส่ผ้าใส่ ประมาณค่อนวัน
ซึ่ง คนที่ทำก็อยู่ในคราบของคนบุญคนที่อิจฉาริษยาน้องแต่ว่า
แต่ว่าดีว่าเราเอารถมาส่งแล้วก็กลับไปทำงาน แล้วก็รันมาปุ๊บเลยบอกเออ
พี่ต้องบอกไปเลยว่าผู้หญิงคนนี้
ค่อนวันเลย
วันวัน
อิจฉาริษยาน้องมากเลย
วัน
ขลุกขลักนิดนึงนะคะ พี่รุ่งอยู่ในศูนย์แล้วมัน พอดีเจ้าหน้าที่เรียกค่ะ ต่อนะคะ แล้วน้องอ่ะไว้ใจเพื่อนคนนี้มาก ทุกสิ่งทุกอย่างคือน้อง บอกบรรยายในชีวิตครอบครัวเป็นยังไงอะไรยังไง เพื่อนคนนี้ก็สามารถรับรู้ได้หมด แล้วการที่เขาทำน้องอ่ะมันง่ายมากสำหรับการที่เขาจะทำอะไรน้องไปอ่ะ โดยที่น้องไม่มีความหวาดระแวงเพื่อนเลย พอพี่รุ่งมาเปิดเผยความจริงให้น้องทราบว่า คนที่น้องโดนคือคนนี้นะ อันเนี้ยน้องช็อกน้องตกใจนิดนึง แล้วก็น้องก็บอกว่าหนูจะได้ไม่ปักปำคนผิด หนูขอบคุณพี่รุ่งมากเลย แล้วก็นัดกันว่าวันนี้ ถอดถอนเสร็จแล้วก็จะช่วยปิดทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ให้เขาไปทำซ้ำได้อีก ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเหตุการณ์ผ่านไป จากการ ดำเนินการเจอกันก่อน เสร็จแล้วหลังจากนั้นพี่รุ่งจะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง คืออยากให้ทุกคนมีกำลังใจค่ะ ใครที่โดนอาถรรพ์คุณไสย โดนถูกกระทำโดยที่ ถูกกระทำย่ำยี ถูกสาปแช่ง หรือชีวิตโดนสิ่งที่มองไม่เห็นเข้าครอบงำ หรือป่วยไม่มีสาเหตุใดๆ ปรึกษาพี่รุ่งก่อนได้ค่ะ ไม่มีตังก็คือไม่เป็นไร ค่าครูเนี่ยพี่รุ่งจะสำหรับการดูดวง แล้วก็สำหรับการถอดถอนคุณไสยอาถรรพ์ต่างๆ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองโดนหรือไม่โดนก็โทรมาปรึกษาได้นะคะ ก็ดูที่พี่รุ่งมีบ้านเขียว เข้าไปดูที่โปรไฟล์ จิ้มไปดูที่โปรไฟล์ได้ อันนั้นคือเป็นเบอร์โทร แล้วก็เป็นเบอร์ ID ของพี่รุ่งด้วยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำก่อนค่ะ พร้อมเมื่อไหร่ แต่ส่วนมากอ่ะคือก็ไม่อยากให้เอาค้างไว้นาน บางคนปล่อยให้นานไป ป่วยจน มันทุกอย่างมันเข้าไปในกระดูก กลายเป็นมะเร็ง กลายเป็นสิ่งที่รักษาได้ยากขึ้น อันนี้การหายก็จะยากมากขึ้น ใครที่รู้ตัวเร็ว สังเกตตัวเองวันพระวันโกน วันอังคารวันเสาร์นะคะ ให้สังเกตตัวเองว่ามีอะไรผิดปกติ แล้ว ก็อย่านิ่งดูดายค่ะ เร่งแก้ซะ ไม่จำเป็นต้องเป็นพี่รุ่งก็ได้ คุณไว้ใจที่ไหน หรือจะเป็นวัดต่างๆที่เขามีการแก้ มีการถอดถอนไปได้ค่ะ แต่สำหรับบางคนที่หนักๆอ่ะ บางทีไปวัดก็ยังไม่หลุด อย่างเหมือนน้องที่เคยให้พี่รุ่งช่วยวันนี้มีคนหนึ่ง ไปมา10ปีแล้วค่ะ ไปมาทุกวัด ตรงไหนที่ว่าดัง ตรงไหนว่าดี น้องไปอาบน้ำมนต์จนตัวเปื่อย แต่ก็ไม่หลุด มาหลุดกับพี่รุ่ง น้องเคยชื่นชม แล้วก็น้องก็ขอบคุณพี่รุ่ง ว่าหนูตามหาพี่รุ่งทั้งชีวิตเลย มาหลุดกับพี่รุ่งเพียง 5 นาที อันนี้ต้องขอบคุณน้องนะคะที่ไว้ใจ แล้วก็วันนี้ก็ใช้บริการพี่รุ่งในการช่วยเหลือลูกสาวอีกค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงพี่รุ่งจะมาอัปเดตข้อมูลนะคะ สวัสดีค่ะ